อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ตอนเช้านี่ก็ นึ่งข้าว กิจกรรมตอนเช้า ครับนางเป่านางจุยนี่แหละครับ วิธีแบบบ้านๆในการนึ่งข้าวนึ่งน้ำแบบเรียบง่ายในหัวในสวนเกษตร ครับพร้อมไปด้วยดื่มกาแฟครับ นึ่งข้าวไปด้วยดื่มกาแฟไปด้วยเก็บเพื่อร่างกายอบอุ่น กาแฟครับ กาแฟในสวน ลองสักจิบดิ สดชื่นครับ บรรยากาศตอนเช้า ในการนึ่งข้าวนึ่งน้ำ จิบกาแฟไปนำเบิ่งธรรมชาติตอนที่บ่สว่างไปนำเนาะครับเนาะ อีกสักนิดดิ ทำให้ร่างกายอบอุ่น อบอุ่นตั้งแต่ข้างในยันข้างนอก ดื่มกาแฟตอนเช้า เพื่อสุขภาพ และร่างกายอบอุ่น พร้อมกับการ จูหม้อเข้าไปนำ <laughs> กับการจูหม้อเข้าหม้อน้ำ กับนี่แหละครับวิถีอีสานเรียบง่าย ไม่ต้องไปใช้แก๊ส ไม่ต้องไปใช้อะไรมากมาย ใช้ฟืน ก็สุกได้ แม่นบ่พี่น้อง พุ่นน่ะแดงจึ่งขึงเลยไฟ พอถึงสิบนาทีก็ขึ้นหรือว่าได้ส่ายแล้วเนาะครับ บรรยากาศหน้าสวนเกษตรในช่วงฤดูหนาว ใกล้ๆกับเทศกาลปีใหม่สิมาถึง ครับขอให้มีความสุขสุขสุขคน บรรยากาศมื้อนี้โอ้ ธรรมชาติ ยังไม่สว่างยังเปิดไฟอยู่ ไฟก็เปิดอยู่ ม่องๆอยู่ <laughs> บรรยากาศแต่ดึกเลยแต่เช้าเลย ตื่นยันไม่สว่างตัวนี้ก็จะเป็น แปลงนานผัก เป็นป่าผักอยู่หลอดไฟ กาสิมืดจังหน่อยเลยครับเพราะว่า ยังไม่สว่าง ครับมืด ในหัวในสวนของเกษตร ทั้งพี่แก้งพี่น้องทั้งหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ บรรยากาศตอน ยังไม่สว่างเด้อพี่น้องอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าก่อนเปื่อนก่อนหมู่เลย ครับผมในสวนเกษตรพอเพียงครับ